เฮ้ย นั่นทูตสวรรค์จะมาฆ่าฉันแล้วเหรอเนี่ย
The Kingdom of Truth อาณาจักรแห่งความจริง ให้เสียงภาษาไทยโดย High Place Studio แอนิเมชันการเผยพระวจนะนี้เหมาะสำหรับคริสเตียนเท่านั้นนะครับ สถานีป้อมปราการของพระเจ้าในอาณาจักรฝ่ายวิญญาณ
ปิ้ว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 
ในห้องซ้อมยิงปืนอธิษฐานด้วยความเชื่อ
ปิ้ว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  ปิ้ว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  นี่แน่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  นี่ ยิงหมดแม็กเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซ้ำอีกสักสองที จัดจนหมดแม็กสะอาดสะอาดจริงๆป้ายไม่มีรอยทีกระโดด เลยป้ายทุกเม็ดไม่โดนเลยสักนิดหนึ่งข้างๆกันรัวจัง
กัปตันครับ ดาวิดเขาเป็นผู้เชื่อที่ดีนะครับ แต่ว่าคำอธิษฐานของเขายังมีพลังไม่เพียงพอ
ผมเห็นด้วยมารัก ดาวิดต้องการผู้ช่วยที่จะมาฝึกฝนเขามากกว่านี้ เห็นแล้วละเหี่ยใจ ยิงไม่เข้าเป้าสักดอก
กัปตันก็ให้เขาฝึกฝนมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่เหมือนว่าจะมีทีท่ามันจะดีขึ้นเลย ผมว่าเขาควรจะต้องมีผู้ช่วยสักคนแล้วนะครับ ในอาณาจักรแห่งความจริง
เดี๋ยวฉันไปขอคำแนะนำจากพระเจ้าก่อนนะว่าจะทำยังไงให้ดาวิดยิงเข้าเป้าสักที เดี๋ยวเขากด 8G โทรหาพระเจ้าก่อน
ตัดเข้ามาป่าเรียกคุยจะคุยเรื่องอะไรวะเนี่ย
ดาวิด ผมมีเรื่องด่วนจะคุยกับคุณ
สงสัยยิงไม่โดนก็โดนเรียกคุยในห้องเย็น
ตอนนี้ผมมีข้อความด่วนมาจากพระเจ้า ถึงคุณโดยเฉพาะเจาะจง
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
อุตตาเฉพาะเราซะด้วย
พูดไม่ได้แค่คิดในใจก็ดังแล้วเนี่ย
พระองค์บัญชาให้คุณเดินทางไปที่เมืองคราโคฟประเทศโปแลนด์ วันนี้คราโคฟเต็มไปด้วยฐานที่มั่นของปีศาจ
นะจ๊ะ
ภารกิจของคุณคือทำลายมันให้สิ้นซาก
ทำเป็นเล่นไปโอ้โหดูหน้าสิเรียกเหมือนงานจะเข้าดาวิดแล้ว อาจารย์
นี่คือเคนยาไม่ใช่ยาคายา ดักทางมันไว้ก่อน เดี๋ยวมันกวนเรา
รู้จักกันจริงปะ
ดีจ้าดาวิด
สวัสดีเคนย่า
เธอจะพานายไปยังคราโคฟ นายจะอยู่ภายใต้การดูแลของเธอ ทำตามที่เธอแนะนำซะนะ
อะไรนะป๋าไอ้ผู้หญิงตัวแค่เนี้ยเป็นผู้นำผมเนี่ยนะไม่มีทางซะละ
หืม
โอ้ป๋าดูเธอดิตัวแค่เนี้ยทำอะไรได้โอ้โหมันบ่ถือตรงวิทย์จะไม่ทน
ใช่แล้ววิทย์ป๋าเข้าใจ เธอเป็นเด็กผู้หญิงก็จริง แต่เธอเป็นนักรบอธิษฐานที่มีประสบการณ์มากๆ เธอคือหนึ่งในนักรบอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุดในอาณาจักรแห่งความจริง
ไม่เป็นไรอะขอบคุณให้ผู้ชายไปดูแลผมดึงดีสักกว่าโอ้ไม่เอาไม่เอา ไม่ไหวมันดูไม่ค่อยเข้าท่าที่จะให้เธอไปดูแลผมเลยไม่ไหว ผมจะไปร้องเรียนขอความยุติธรรมจากพระเจ้า
บักวิทย์
เดี๋ยวชื่อเก่า
จะเชื่อฟังคำสั่งของพระเจ้าหรือจะออกไปจากอาณาจักรแห่งความจริงกันละจ๊ะ
เอาอย่างนั้นเลยป่าโอ้ยครับผม เอ้ยรับทราบครับ พร้อมไปเสมอครับผม ภาระภาระ
ดาวิด ฉันต้องเตือนคุณว่าอาณาจักรแห่งความจริงไม่ใช่เรื่องของการเมืองหรือเรื่องของมนุษย์
บอสน เชิญ
อาณาจักรแห่งความจริงคือการเชื่อฟังพระเจ้า
แล้วยังไง นานจริงๆเว้ยโอ้ยาวไกลเมื่อไหร่จะถึงเมื่อยตูดหมดแล้ว อะไรเนี่ยอะไรเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยคืออะไรโอ้พังรถหมดแล้วไฟไหม้โอ้ เอ้ยเธอลุกขึ้นอะไรอะเอ้ยรถเรียบร้อยแล้วรถเสียทำไงเอ้ย เอาไง
เฮ้ย เรากำลังถูกซุ่มโจมตีดาวิด
โอ้ใจพอดีโอ้ยานก็ยานโอ้ยเอาภาษาไหนดีเนาะโอ้ย
พวกปีศาจมันบุกรุกเราแล้ว
เอ้ยตัวอะไรวะน่ะโอ้โหยัวเยียเยอะแยะเราต้องไปแล้วเราต้องออกไปจากที่นี่แล้ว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 ไปสิเร็ว
ไม่ดาวิด เราต้องอยู่ที่นี่แล้วสู้กับพวกมัน อย่าไปยอม
เฮ้ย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 
หืม เฮ้ดาวิด เธอจะทำอะไรน่ะ อย่าทิ้งรถไป อย่าลงจากรถนะ
โอ้ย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 จังหวะนี้ต้องหนีโอ้โหอยู่ก็โง่แล้วไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยหนีแล้วไปเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย ระวังตัวด้วย
หล่อโดนยิง อยู่ดีๆภาพก็ตัดรู้สึกมีอะไรแทงเข้าร่างกาย
พระเจ้าคะ เรากำลังถูกซุ่มโจมตี ขอกำลังเสริมด่วนๆเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
จานบินทูตสวรรค์ของพระเจ้า
เฮ้ย นั่นทูตสวรรค์จะมาฆ่าฉันแล้วเหรอเนี่ย
ทันใดนั้นจานบินทูตสวรรค์ก็ได้บอมศัตรูปีศาจจนเกลี้ยง
นี่ฉันกำลังจะกลับบ้านไปหาพระเยซูแล้วเหรอเนี่ย ไหนว่าต้องเห็นแสงสว่างแต่ทำไมมันค่อยๆมืดล่ะเนี่ย
ตื่นได้แล้วดาวิด เราไม่ใช่ทูตสวรรค์ของพระเจ้า เราเป็นพี่น้องของคุณในพระคริสต์นะ
พวกคุณเป็นนางงามจักรวาลกันหรือเปล่าเนี่ย
ดาวิด คุณยังไม่ตาย คุณยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้นะ
เครือพ่อเครือพวงเองเหรอนี่เราอยู่บนอาณาจักรแห่งความจริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้องกังวล พระเยซูคริสต์ยังอยู่ในชีวิตของคุณ มามามาลุกขึ้น ให้พวกเราช่วยคุณนะ
อ่ะคนละมือขอบคุณครับ เฮ้ยยังอยู่ดีครบ32โอ้โหไม่มีอะไรบุบสลายโอ้โหขอบคุณพระเจ้า
เคนยา ดาวิดยังปกติดีอยู่นะ
ไอ้ยะ What happened? เฮ้ยเฮ้ยทำไมทิ้งผมไว้ที่นี่อย่าปล่อยผมไว้คนเดียวอย่าทิ้งผมไว้เอาผมไปด้วย เคนยาพวกเขาต้องพาผมไปรักษาที่กองทัพไม่ใช่เหรอ
แล้วตัวคุณยังโอเคอยู่ใช่ไหมดาวิด
ใช่ ก็คิดว่างั้นนะ
ปะ ตามมาแล้วกระโดดขึ้นรถกันเถอะ
เฮ้ยคุณไม่เห็นเหรอตาถวนหรือไงพวกมันดักโจมตีจนรถพังไปคันนึงแล้วจะไปต่ออีกแล้วหันหลังให้ไม่มองอีกโอ้โหตายยังเขียดแน่ๆรอบนี้บอกเลยตรงบอกตรงๆเลยภารกิจของเราครั้งนี้มันอาจจะช้าลงไปก็ได้นะเธอ
เฮ้ย นั่นคือสิ่งที่ซาตานต้องการ เขาพยายามจะขัดขวางงานของพวกเรา รู้ไหมดาวิด
เหมือนไม่ฟังเลยนะที่เราพูดไปเมื่อกี้เนี่ย
เราต้องรีบทำภารกิจของเราให้สำเร็จนะดาวิด เพราะพระเจ้าได้บัญชาเราเอาไว้ มาแล้วกระโดดขึ้นรถเดี๋ยวนี้
โอเคบอสโอ้ไปก็ไป โอ้เป็นหญิงแกร่งอะไรขนาดนี้ ไปไปไปโอ้ยบอสขอภาระขึ้นพาหนะหน่อยนะบอสนะ ไปพร้อมแล้ว บอสทำไมทูตสวรรค์ของพระเจ้าถึงไม่ทำลายผมเลยสักนิดนึงอ่ะบอสนะผมสงสัย
เพราะเราเป็นบุตรของพระเจ้าไง เราอยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์ พระเจ้าประทานความรักและหมวกกันน็อกนี้ให้กับพวกเรา เพื่อป้องกันการโจมตีจากปีศาจ พวกปีศาจทั้งหมดถูกทำลายล้างด้วยขีปนาวุธของทูตสวรรค์ แต่ไม่มีผลกระทบกับพวกเรา เพราะบุตรของพระเจ้าได้รับการปกป้องจากทูตสวรรค์
โอ้ว้าวอย่างนี้นี่เองโอ้โหเข้าใจแจ่มแจ้งเลยบอสขอบคุณครับ
ไม่กี่ชั่วโมงณโปแลนด์
ในที่สุดบอสก็พาภาระมาถึงจุดหมายจนได้ ดูภาพที่สวยงามโอ้โหรถคันอื่นเป็นยังไงรถเราแกร่งสุดแล้วเนี่ย ใช่ไหมบอส
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองคาคูฟ เมืองที่ยังไม่ได้รับการให้อภัยจากบาป คนเหล่านี้ถูกบังตาให้ไม่ต้องการรู้ความจริง
บอสครับฐานที่มั่นของปีศาจอยู่ตรงไหนครับผมมองไม่เห็นเลยครับบอสครับงำ
โอเคงั้นตามฉันมา ดาวิด
เอ้าเอ้าเอ้าอยากจะไปก็ไป อ่ะเดินตามผู้ใหญ่ผีไหมภาระขอตามไปด้วยนะจ๊ะ สรุปพาภาระไปไหนเนี่ยบอสบอกกันสักนิดนึงอ้าวหยุดแล้ว อาจารย์เฮ้ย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 โอ้ อะไรวะนั่นน่ะ โอ้ยนี่มันป่ากลางกรุงเหรอครับบอส ผมไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยครับ
ฐานที่มั่นของพวกปีศาจถูกซ่อนไว้อย่างลับๆ ไม่มีมนุษย์คนไหนรู้ว่าฐานที่มั่นนี้ได้ครอบงำและกดขี่พวกเขามานานหลายปีแล้ว ได้เวลาที่เราต้องทำลายฐานที่มั่นนี้แล้วล่ะ นั่นคือสาเหตุที่พระเจ้าบัญชาให้คุณตามหาและทำลายพวกเขาในนามของพระองค์ ดาวิด
ฮะผมเนี่ยนะแล้วคุณไม่อยู่กับผมเหรอ
เป็นเพราะพระเจ้าประสงค์จะส่งคุณไป ไม่ใช่ฉัน
โอเคเชื่อฟังครับไปลุยกันเลย
พระองค์อยู่กับคุณเสมอนะ ดาวิด
ไม่น่าจะมีอะไรนะ ลกก็ลกไปไป สู้เขาไอ้เสือ พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วยอ่ะ โอ้ยมันน่ากลัวมากเลยครับบอสโอ้ยโอ้ยน่ากลัวจริงๆนะบอสนะ
มีอะไรผิดปกติกับคุณเนี่ย ดาวิด
โอ้ โอ้บอสบอสอย่าส่งผมไปตายนะบอสนะมันโอ้ยมียุบยับยุบยับเต็มไปหมดเลยน่ากลัวหมดจริงๆนะบอสนะ มันมีสัตว์อะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้จักหน้าตาน่ากลัวขยะแขยง ไม่อยากจะเข้าไปเลยมันน่ากลัวมากเลย คือพวกมันนะพวกมันเป็นสัตว์อะไรก็ไม่รู้ผมไม่กล้าที่จะเข้าไปแล้วผมไม่ชอบเลยอ่ะ แล้วพวกมันก็พยายามจะกินผมด้วยนะ
สัตว์ทุกตัวที่คุณเห็นในนั้นพวกมันเป็นปีศาจนะ พวกเขาถูกวางไว้ที่นี่ เพื่อป้องกันฐานนี้จากทหารของพระเจ้า พวกมันอยู่ในรูปของสัตว์ที่น่ากลัว ทำให้เหล่าทหารของพระเจ้ากลัวจนหัวหดไปเลยล่ะ
ทหารของพระเจ้าเหรอครับ พวกเขาเป็นใครครับ
ผู้เชื่อที่ไม่มีพระวิญญาณไง ผู้เชื่อคนไหนไม่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระคริสต์ ผู้นั้นก็ไม่ได้เป็นของพระคริสต์ เราถึงต้องถูกเจิมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ดาวิด ตั้งใจฟังสิ่งที่พระเจ้าจะตรัสกับคุณนะ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิด อย่ากลัวและอย่าท้อถอย เพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าทรงอยู่กับเจ้าทุกที่ที่เจ้าไป
แน่นอนชื่นช่ำ Yes sir รับทราบ ผมจะเชื่อฟังพระเจ้า พระเจ้าไม่เคยทำให้ผมผิดหวัง ผมจะไป ตายเป็นตายรอบนี้
พระเจ้าคะ ความเชื่อของดาวิดอ่อนแอเกินไปที่จะทำงานนี้ให้สำเร็จใช่ไหมคะ
ใช่แล้วเคนยา แต่อาณาจักรแห่งความจริงก็ต้องการเขามากๆ แต่ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือด่วนๆ
<laughs> รอบนี้แหละไม่มีกรีดออกมาแน่นอน <laughs> มาสิแน่จริงออกมาไปด้วยความกล้าหาญที่พระเจ้าให้มา <laughs> อย่าให้เจออย่าให้เห็น ซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายพระเจ้าจะนำเราไปเฮ้ยแม้ทางจะยากเพียงใด ภูเขาเงาอันตรายเราไม่ต้องกลัวอะไร เราอยู่ในน้ำพระทัย พระองค์ มั่นใจเฮ้ย เฮ้ย อะไรแวบๆอะไรแวบๆอย่าเด้อย่าเด้ พระเจ้าพระเจ้ามีอะไรอยู่แล้วนะโอ้ ออกมาแล้ว คิดว่าฉันจะเหมือนครั้งที่แล้ว ตกใจ <laughs> ตัวอะไรนั่นน่ะ
เอ้ดาวิด แกมาทำอะไรในบ้านของฉัน เฮ้ยฉันจะกินแกไอ้มนุษย์ราคาถูก
ความกล้าหาญของพระเจ้าอย่างนี้ต้องโกยแนบโอ้ ยสวยค่อยแน่พระเจ้าช่วยค่อยแน่โอ้ โอ้ยใหญ่ขนาดนี้ก็บ่ไหวดอกโอ้โห จับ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  รอลื่น โอ้ยจุกจุกและเจ็บ เอ๊ะใครนั่นน่ะ อ้าวบอสในที่สุดภาระก็เป็นภาระของบอส ภาระขอหลบไปหลังบอสแป๊บนะ จึ๊บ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  อยากจะเป็นพระเอกแต่ด้านมาเป็นภาระซะเอว โอ้ยน่ากลัว
จงนอบน้อมต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับมารแล้วมันจะหนีท่านไป ยากอบบทที่ 4 ข้อที่ 7
ดาวิด คุณไม่ควรกลัวปีศาจนะ เพราะความกลัวสามารถครอบงำคุณได้
เคนยา ทำไมเธอทำให้ปีศาจเชื่อฟังเธอได้อะ
เพราะฉันมีสิงโตตัวใหญ่อยู่ในฉันยังไงล่ะ
สิงโตตัวใหญ่อะ
องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเยซู สิงห์แห่งยูดาห์ จำไว้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับคุณเสมอ ไม่มีศัตรูตนใดแตะต้องหรือทำลายคุณได้ เพราะสิงห์แห่งยูดาห์อยู่ในคุณ
โอ้ โซ powerful อีหล
ไปค้นหาและทำลายฐานที่มั่นให้สำเร็จซะ
ี ไฟมาแล้วครับผมรับทราบครับ
ฐานทัพรังของพวกปีศาจ
โอ้โห เบลเลอร์เบเตอร์โอ้โหแล้วจะทำลายมันยังไงล่ะเนี่ย
ดาวิด เราให้วิทยุกับเจ้าอยู่ที่ด้านไหล่ขวา ดาวิดจงใช้คำอธิษฐานด้วยไฟของเจ้าทำลายฐานทัพของศัตรูเดี๋ยวนี้
สงบจิตสงบใจ พระบิดา พระเยซูคริสต์เติมเต็มลูกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์รับบัพติศมาลูกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ขอพระองค์ทรงส่งเสียงจากฟ้าสวรรค์ออกมาปลดปล่อยความคิดและออกไปทำลายป้อมปราการนั้นด้วยเถิด
องค์พระผู้เป็นเจ้าส่งฝนหินอุกกาบาตไฟจากฟ้าสวรรค์ลงมาทำลายฐานทัพของศัตรู ฐานทัพของเหล่าปีศาจถูกทำลายลงด้วยคำอธิษฐานของนักรบอธิษฐานเพียงคนเดียว
โอ้ตาโอ้ยพระเจ้าล้วนๆไม่ใช่ผมเลยสักนิดหนึ่ง ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
ทำได้ดีมากดาวิด คุณเป็นนักรบที่ดีและสัตย์ซื่อกับพระเจ้า คุณสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย พระเจ้าจะทรงเลื่อนขั้นให้คุณดูแลของมาก
ขอบคุณครับบอส
ภารกิจของเราสำเร็จแล้ว ไปกิน KFC กันเถอะ
Yes เคนยาผมได้เรียนรู้การเป็นนักรบที่กล้าหาญจากคุณเลยนะเนี่ยคุณเป็นนักรบและนักสำรวจที่กล้าหาญในแผ่นดินของพระเจ้าในอาณาจักรแห่งความจริงเลยนะเนี่ย
ขอบคุณหลาย ๆ อีหลีขนาด ดาวิด ไปเถอะ กลับสู่อาณาจักรแห่งความจริงกัน ฉันอยากกิน KFC แล้ว
มีความสุข happy ending หมดหน้าที่ของภาระละ
ฝากติดตามตอนต่อไป